เรื่องเล่าคุณหนู วันนี้ขอเสนอ ก่อนรับชมฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นานมาแล้ว ใต้ทะเลลึกสีคราม มีปลาวาฬน้อยตัวหนึ่งชื่อวันวาน วันวานไม่ได้เหมือนปลาวาฬตัวอื่นๆ ที่ชอบส่งเสียงร้องก้องกังวานเพื่อสื่อสาร แต่เขามีพรสวรรค์พิเศษที่ไม่มีใครเหมือน วันวานสามารถเก็บเสียงจากสิ่งต่างๆ รอบตัวไว้ในตัวได้ เสียงเกลียวคลื่นซัดหาด เสียงนกนางนวลที่โฉบเฉี่ยวไปมา เสียงหัวเราะของเด็กๆที่เล่นน้ำทะเล วันวานจะใช้จินตนาการของตัวเอง ผสมผสานเสียงเหล่านั้นให้กลายเป็นบทเพลงไพเราะ และสิ่งที่เขาชอบทำที่สุดคือการนำบทเพลงเหล่านั้นไปเล่นให้เพื่อนๆในท้องทะเลฟัง วันหนึ่ง ขณะที่วันวานกำลังว่ายน้ำเล่นเพลินๆ ใกล้กับเกาะแห่งหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเสียงหนึ่ง เป็นเสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นหวานใสไพเราะมาก แต่ก็ฟังดูเศร้าสร้อยและเหงาหงอยเหลือเกิน วันวานว่ายตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงถ้ำใต้น้ำขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงระยิบระยับออกมาจากภายใน และที่นั่นเอง วันวานก็ได้พบกับมุกมุก เจ้าหอยมุกยักษ์ผู้โดดเดี่ยว มุกมุกเล่าให้วันวานฟังว่าตนเองเหงามาก เพราะไม่สามารถออกจากถ้ำนี้ไปได้เลย และเพลงที่วันวานได้ยินก็คือเพลงที่มุกมุกร้องออกมาจากความเหงา วันวานจึงคิดหาทางที่จะช่วยให้มุกมุกมีความสุขขึ้นมาให้ได้ เจ้าหอยมุก เจ้าจะนำเสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงเกลียวคลื่น และเสียงนกนางนวลมาให้เจ้าได้ยินเอง วันวานตั้งใจ วันวานใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมเสียงต่างๆ ที่มุกมุกไม่เคยได้ยินมาก่อน และในที่สุดเขาก็กลับมาที่ถ้ำพร้อมกับเสียงที่บรรจุอยู่ในตัวเขามากมาย วันวานบรรเลงบทเพลงแสนวิเศษ ด้วยการนำเสียงหัวเราะของเด็กๆ มาผสมกับเสียงคลื่นที่ซัดสาดชายหาด เสียงนกนางนวลที่บินโฉบ และเสียงกีตาร์จากเรือหาปลา บทเพลงนั้นเพราะจับใจจนทำให้ถ้ำใต้น้ำสว่างไสวขึ้นอีกครั้ง และที่สำคัญที่สุด มุกมุกมีความสุขมากจนเปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่นั้นมาวันวานและมุกมุกก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน วันวานจะแวะไปเยี่ยมมุกมุกอยู่เสมอ เพื่อแบ่งปันบทเพลงใหม่ๆที่เขาได้รวบรวมมาให้ฟัง และบทเพลงของพวกเขาก็กลายเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดในท้องทะเล
ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันเรื่องต่อไป